คุณที่ตอนนี้จะคล้องจองกันมากเลยสองสาวนี่ก็จะคล้องจองกันมากเลยคุณชุติการกับคุณ
ค่ะ
สวยมากจ้า ผมหรือสวย
ผมรู้สึก โทษขออภัยด้วยจริงๆนะคะนะอ่านไม่ทันค่ะ คุณบุญมีก็สวัสดีคุณพึ่งนะคะพี่พึ่งก็ ทานแล้วครับนะคะ ขอบคุณคุณบุญมีมากๆนะคะ หลังเล็กๆหลังนี้ก็ยินดีต้อนรับค่ะ แต่เช้าแล้วค่ะทานตั้งแต่แต่เมื่อเช้า วันนี้ก็ทำ ทำผักกาด น้องนามาทักทายสวัสดีค่ะพี่ลิซ่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ลิซ่านะคะ สวัสดีค่ะนะคะคุณชุติการก็สวัสดีคุณพี่ลิซ่านะคะ
จ้าคุณ
ชมนะคะ คุณรักเดียวก็กำลังรับชมอยู่นะคะไม่รู้ว่าทั้งสองท่านคอมเมนต์หรือ ทำหน่อไม้ไปเอาหน่อไม้มาทำหน่อไม้ดอง
ถ้าว่างๆก็ขอเชิญแวะเวียนมาเยี่ยมอีกนะ <laughs> เพราะว่า กำลังใจอยู่ที่นี่เพียบเลย นะ
ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะเป็นกำลังใจให้นะครับผมสู้ๆครับ
มาแล้ว เอ๊ะ ชัดไหม
ขอ ขอเข้าด้วยสิน้องนาได้ค่ะพี่ลิซ่า ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนมกับขนมนะคะ ค่ะ
เปิดไฟ ก็จะค่อน
ก็หวังว่าคุณ เอ ไอ คงเข้าใจนะคะ ในการไม่ตรงต่อเวลานะคะต่อแต่นี้ก็คง เดี๋ยวก็เจอกันนะคะ ขอบคุณมากๆที่แวะมาทักทายค่ะ
คุณนะคะคุณลำไน จะไป
อ่านไม่ทันนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ คอมเมนต์ไหนที่นาอ่านไม่ทันนะขอโทษด้วยนะคะ เอ่อน้องน้ำอิงก็สวัสดี น้องนาเอ่ออะไรเนาะเดี๋ยวก่อนนะคะ เอ่อ กินข้าวเสร็จ กินข้าวเสร็จแล้วพาเข้านอน ถ้าพวกเขาเข้านอนเสร็จนั่นแหละนาถึงจะว่าง
สวัสดีครับ ท่าน
สวัสดีค่ะ
ท่านพงศวัสดิ์
ค่ะ
ติการกับทิติพรใช่
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันมากเลย
ค่ะ
แล้วก็สวัสดีคุณพี่ลิซ่านะ
เข้ามาอีกก็เป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นหลุดออกจากเฟซไปก่อนแล้วกดเข้าเฟซใหม่
ใช่ใช่เราต้องออกจากเฟซแล้วเราก็
เหมือน
เป็นสอง เป็นสิบสี่นาฬิกานะคือบ่ายสองโมงนะคะ แต่บ่ายสองโมงก็ โทษขออภัยด้วยจริงๆนะคะนะอ่านไม่ทันค่ะ คุณบุญมีก็สวัสดีคุณพึ่งนะคะ พี่พึ่งก็สวัสดีค่ะ
นั่น นั่นนั่นไม่สู้น้องไม่ได้หรอกพี่แก่แล้ว
คนละอย่าง สวยคนละอย่างคุณนาก็สวยคุณนาก็สวยอ่ะจริง
แต่ นะคะคุณละมุนก็ สวัสดีกับน้องน้ำอิงนะคะ น้องน้ำอิงก็สวัสดี การหนูสดก็สวัสดีค่ะ ทั้งสามท่าน สวัสดีค่ะ
การ
ๆสวัสดี
คุณโชติการ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปรับหลานที่โรงเรียนนะครับ ก็มันจะเป็นเวลาคาบเกี่ยวกัน อย่างนั้นพี่นาก็เลยขออนุญาต ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ มันเหมือนแกล้งเลยค่ะน้องน้ำอิง ข้อความอะไรไม่รู้ก็ขึ้นมาอีกแล้ว จะออน <laughs> เจ้าของห้องหลับ <laughs> ไม่หลับไม่หลับ เป็นยังไงทานข้าวหรือยังคะ
ทานแล้วทานข้าวเช้าข้าวเที่ยงพร้อมกัน คล้ายฝนจะตกนะ
มองค่ะ ทางนี้ก็มืดเหมือนกันพี่ไม่มีแดด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีแดดเหมือนกัน
หมุนหมุนหาที่
คุณดนัยก็สวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักครับนะคะก็ตอบกลับ
ตั้งจะน้องช่วงแปดโมงครึ่ง
หา
เช้าผมก็
ถึงสิบโมง
หาทุ่ม
เข้าไป
ไม่ว่าง
ครึ่ง
จ้ะให้เข้าไป
ห้องของน้องสุ
อยู่ในไลฟ์เข้าไปอยู่ในไลฟ์ของหัวหน้า
อ๋อ เอามือดันขึ้นดูนะคะถ้าไม่ไม่เอามือดันมันก็ไม่เลื่อน สวัสดีค่ะคุณบุญมี คุณบุญมีมาแล้วสวัสดีค่ะคุณบุญมีคุณบุญมีบอกว่าสวัสดีคุณนา มีมีน้องแม่ปันแล้วก็มีพี่ลิซ่านะคะแล้วก็มีพี่สมัยนะคะเปิด
สวยแบบคนละแบบคุณนะก็สวยแบบคน เออเมื่อเช้าผมก็ทักทายคุยกับคุณเกวลินว่าช่วงบ่ายนี้หมอ คล้ายฝนจะตกนะ
มองค่ะ ทางนี้ก็มืดเหมือนกันพี่ไม่มีแดด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีแดดเหมือนกัน
หมุนหมุนหาที่
แต่เป็นเป็นเหตุผลที่นาไลฟ์ไลฟ์ช่วงเช้าหัวค่ำไม่ได้
เข้าใจเข้าใจ
ช่วงเช้าค่ะ มีมีน้องแม่ปันแล้วก็มีพี่ลิซ่านะคะแล้วก็มีพี่สมัยนะคะเปิด
คลิปของท่านพงศวัสดิ์นะ มีเสียงนกร้องอะไรนี่แหละมืดตึ๊บมืดตึ๊บ
นาก็กราบขอบพระคุณนะคะพี่ๆน้องๆนะคะ ทานแล้วครับโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะคุณบุญมี บุญมีทานข้าวหรือยังคะเนี่ย แกก็ตอบมาอยู่แต่ก็คุยกันสองสามคำเพราะว่าอยากให้แกพักผ่อน ทำหน่อไม้ไปเอาหน่อไม้มาทำหน่อไม้ดอง ค่ะ
น่าจะได้
อืม
สวัสดีค่ะพี่ทิติพรคุณพี่จรก็สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ แต่เป็นเป็นเหตุผลที่นาไลฟ์ไลฟ์ช่วงเช้า หัวค่ำไม่ได้
เข้าใจเข้าใจ
ช่วงเช้าค่ะ สบายดีไหมน้องเป็นยังไงบ้างคะ ฝน
เดี๋ยว
คุณน้องไม่
ขอเปิดไฟแป๊บนึง
เป็นยังไงบ้างคะพี่ลิซ่าเข้าได้